เวลาที่ให้เล่าเรื่องราวของอาดก็ดีของซะมูดก็ดีมุชริกีนมักกะฮ์รู้จักเพราะต้องเดินทางลิอีลาฟิกุรอยช อีลาฟิฮิมริฮละตัชชิตาอิวัศศอยฟเวลาฤดูร้อนเดินทางไปเมืองชามต้องผ่านดินแดนที่เรียกว่าดินแดนมาดาเอ็นซอละห์ต้องผ่านสถานที่ที่เป็นที่อยู่ของพวกซะมูดของพวกนบีซอละห์เห็น ที่อยู่ของพวกนบีซอละห์เนี่ยของซะมูดเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่เป็นการแกะสลักภูเขาหิน อันนั้นบ้านเรือนไม่ถูกทำลายเพราะอะไรเพราะ การลงโทษเป็นด้วยเสียงทำให้บ้านเรือนยังคงอยู่ ในขณะที่เวลาฤดูหนาวพวกมุชริกีนเดินทางไปเยเมนก็จะต้องผ่านเส้นทางของพวก อาด พวกอะห์กอฟ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเรื่องราวต่างๆของประชาชาติก่อนหน้านี้มาตักเตือนพวกมุชริกีนเพื่อที่จะให้คนเหล่านี้มีความตระหนักและสำนึกว่านู่น คนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเจ้าคนที่มีอำนาจมีความอะไรต่างๆนานามีอารยธรรมดีกว่าพวกเจ้าเนี่ยถูกทำลายมาแล้ว เพราะการที่พวกเขาปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนับประสาอะไรกับพวกเจ้าซึ่ง มักกะฮ์ตอนนั้นไม่ได้มีอารยธรรมอะไรเลย เป็นเมืองที่เกิดขึ้นใหม่ เข้าใจไหมครับ ยิ่งง่ายต่อการโดนทำลายมากกว่าคนเหล่านั้นด้วยซ้ำไปแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทำลายชาวมักกะฮ์เพราะอะไรรู้ไหมครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนขอดุอา ว่าประชาชาติของฉันเนี่ยฉันขอจากพระองค์ข้อหนึ่ง อย่าให้โดนทำลายเหมือนกับประชาชาติของบรรดานบีก่อนหน้านี้ ไอ้ที่พวกมุชริกีนสามารถหายใจอยู่ได้ทุกวันทุกวันทุกวันในยุคสมัยของท่านนบีตอนนั้นน่ะ ถ้าสมมุติท่านนบีไม่ได้ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกลี้ยงไปแล้วทำไมพวกเจ้าไม่สำนึกวะมากานัลลอฮุลิยุอัซซิบะฮุมวะอันตะฟีฮิมพระองค์จะไม่ลงโทษคนเหล่านี้ตราบใดที่เจ้ายังอยู่ตรงนี้โอ้มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเหตุใดถึงไม่ยอมตระหนักไม่ยอมรู้ดื้อด้านนะครับไม่ยอมเข้าใจกอมุนตัจฮะลูนอย่าเป็นคนจาฮิล นั่นแหละหนึ่งในจำนวนดุอาที่ท่านนบีขอให้กับประชาชาติของท่านมากเหลือเกินซึ่งเป็นดุอาที่เราก็ต้องขอให้กับพี่น้องของเราอัลลอฮุมมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนอัลลอฮุมมัฆฟิรลีอัลลอฮุมมะฮดิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูน ดุอาที่ท่านนบีขอให้กับประชาชาติคนที่ดื้อด้านในประชาชาติของท่านก็คือยาอัลลอฮ์อภัยให้กับประชาชาติให้กับกลุ่มชนของท่านของฉันเถอะเพราะคนเหล่านั้นไม่รู้เราก็เช่นกันนะครับพวกเราเองถ้าสมมติว่าในหมู่พวกเราตอนนี้มีคนที่ดื้อมีคนที่ไม่ยอมปฏิบัติไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมอามัลไม่ยอมรักษาความดียังทำอะไรต่างๆที่มันผิดอัลลอฮุมมะฮดิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนต้องเห็นใจอัลลอฮุมุสตะอานลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม